เฮ้ทุกคน เคยรู้สึกเหมือนตัวเองเป็นนกตัวน้อยๆที่อยากจะบินให้สูงขึ้นไปอีกไหม มีนกตัวหนึ่งชื่อจิ๋วแจ๋ว ทุกวันนางจะนั่งมองท้องฟ้า แล้วคิดว่าอยากบินให้สูงกว่านี้จังเลย อยากไปให้ถึงเมฆเลย แต่ในใจก็กลัว เราตัวเล็กแค่นี้จะทำได้หรอ แล้ววันหนึ่งแม่ของนางก็บอกว่า ลองดูสิจ๊ะ ถ้าใจกล้า ปีกก็จะมีพลัง วันนั้นแหละ จิ๋วแจ๋วรวบรวมความกล้าทั้งหมด กางปีกแล้วบินขึ้นไป ทีละนิด ทีละนิด นางบินสูงขึ้นเรื่อยๆ ภูเขา แม่น้ำ ทุ่งนา ทุกอย่างอยู่ข้างล่างนางหมดเลย จิ๋วแจ๋วดีใจมาก วันนี้นางชนะความกลัวของตัวเองแล้ว ความกล้าเป็นการบินที่ยิ่งใหญ่ที่สุด จริงไหมทุกคน เคยไหมที่เรากลัว กลัวที่จะเริ่มต้น กลัวที่จะลองทำอะไรใหม่ๆ กลัวที่จะก้าวออกจาก comfort zone ของตัวเอง แต่เชื่อเถอะ ถ้าเรากล้าที่จะเผชิญหน้ากับความกลัว เราจะบินได้สูงกว่าที่เราเคยคิดไว้แน่นอน วลีเด็ด ถ้าใจกล้า ปีกก็จะมีพลัง ความกล้าคือปีกที่แข็งแกร่งที่สุด บินให้สูงจนความกลัวตามไม่ทัน เป็นกำลังใจให้ทุกคน กล้าที่จะจิ๋วแจ๋ว กล้าที่จะบินให้สูง แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ